สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้จะเป็นช่วง
ครับ
การรีวิวไพ่ทาโร่นะครับ
อ่าเพจคนมองฟ้า Special
ครับ
อ่า
รีวิวไพ่โดยคนมองฟ้าครับ
ครับ
อันนี้วันนี้จะมีแนะนำไพ่ชุดล่าสุดครับซึ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ
ครับ อุ่นๆเลย
อุ่นๆ เป็นไพ่ของชื่อว่า Dark Wood Tarot นะครับ เป็นไพ่ในรูปแบบของมาเป็นกล่องนะครับ
ครับ
เขาเรียกว่า box box
box set
ไม่ไม่ไปอ่านแล้ว
Box kit ใช่ไหม
เขาเขียนว่า box kit
อ๋อ
ตอนแรกผมเรียกว่า box set แต่ว่าไปอ่านในแคตตาล็อกฝรั่งแล้วเขาย้ำว่าเรียกว่า box box kit นะครับคำว่า box kit แปลว่าไม่ได้มีแค่แค่ไพ่มันมาเป็นเป็นเป็นกล่อง
อืมครับส่วนใหญ่มาแบบนี้เนี่ยมันจะมีตำราอยู่เล่มหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับเป็นคู่มือให้
แล้วต้องมีไพ่ด้วย
ครับต้องมีไพ่
ไม่งั้นจะไม่เรียกว่าไพ่
ใช่
นะครับ อ่าโอเคครับไพ่ชุดนี้ก็ชื่อว่า Dark Wood Tarot นะครับ ออกแบบโดย Sasha Graham Sasha Graham เนี่ยครับ เธอเขียนหนังสือไว้หลายเล่มเลยนะครับ หนังสือเล่มที่เรามาเนี่ยที่เรามาเปิดให้ดูวันนี้ก็คือหนังสือเล่มที่ชื่อว่า Complete Book of the Rider Waite Smith Tarot นะครับ เขียนโดย Sasha Graham นะครับ เป็นหนังสือที่พูดถึงไพ่ Rider Waite Smith ได้ครบถ้วนที่สุดเล่มหนึ่งนะครับ
ไม่น่าเชื่อว่าจะเขียนได้หนาขนาดนี้
ครับ
นะครับ
แต่ข้างในอันนี้เป็นขาวดำนะ
อ่าครับครับ
ข้างในแนะนำก่อนข้างในเนี่ยเนื้อหาข้างในของเล่มนี้เป็นขาวดำแต่ว่าในกล่องนี้ไม่ใช่ขาวดำหนังสือในกล่องนี้เป็นสีสี
ครับ
ครับ
เอ่อกล่องนี้อลังการครับครับ
อ่ะเรามาดูก่อนครับ
ครับ
ไพ่ Dark Wood Tarot เนี่ยก็ลักษณะรูปทรงภายนอกมาเราก็จะเห็นว่าคำว่า Dark Wood เนี่ยแปลตรงๆก็คือป่าทึบ
ครับก็เลยทำให้เป็นตัวแทนของไพ่นี่น่าจะเป็นไพ่ฤาษีนะไพ่ Hermit
ไพ่ Hermit หมายเลขเก้านี่นะครับ
นะครับ กำลังเข้าป่าพอดีมั้งนะครับกำลังจะเข้าป่า
แต่ว่าแต่ว่า Hermit ของของซาชาเนี่ยเป็นแม่มดสาวครับ
ครับ
ในชุดแดงนะครับไม่น่าน่าจะมาจากเรื่องหนูน้อยหมวกแดงหรือเปล่า เพียงแต่ว่าไม่ใช่เป็นหนูน้อยละเป็นระดับฤาษีละ
ครับ
นะครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยใครเป็นคนออกแบบนะครับ
คนออกแบบคือซาชาครับแต่ว่าคนวาดรูปจะเป็นอาบิเกลลาสัน
อาบิเกลนี่เขาออกแบบได้สวยเลยนะครับคนนี้ศิลปินคนนี้
ครับอาบิเกลมีรางวัลด้วยนะครับเป็นศิลปินได้รางวัลฮูโก้นะครับซึ่งก็เลยมาช่วยจับมือกับทำงานกับซาชาก็ได้ภาพสวยๆเรามาแกะกล่องกันดีกว่า
ครับผมครับ
มาเริ่มต้นดูตัวกล่องก่อนนะครับกล่องมาอยู่ในรูปแบบของกล่องกระดาษแข็งอย่างดีนะครับพิมพ์สีสีนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นการแกะกล่องเป็นแม่เหล็ก
แม่เหล็กนะเออครับผม
เป็นแม่เหล็กนะครับหน้าข้างหน้าก็เป็นที่บอกไปแล้วว่าเป็นไพ่ฤาษีนะครับ
ครับ
แล้วก็ด้านข้างก็จะมีรูปอย่างอันนี้ก็จะเป็น
ภาพของตัว
สัตว์ประหลาดทั้งหลายที่อยู่ในป่าทึบนี่แหละครับ
สัตว์ในเทพนิยาย
ครับนี่น่าจะเป็นมังกรแดงนะ
ใช่ครับครับ
นะครับแล้วก็ เนี่ยด้านนี้ก็เป็นคล้ายๆกันนะครับ
อืม
ด้านหลังก็จะเป็นคำอธิบายครับคำอธิบายที่เขาพูดถึงก็จะบอกว่าการเข้าป่าเนี่ยมันง่าย
ครับผม ครับ
แต่ว่าการออกจากป่าได้เนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เนี่ย
แล้วคุณจะผ่านพ้นประสบการณ์การผ่านเข้ามาในป่าทึบนี้ได้ยังไงนะครับ
ครับผมว่าป่าทึบที่เขาพูดถึงเนี่ยมันน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องร้ายๆในชีวิตทั้งหมดเนี่ยนะครับเรื่องความเศร้าเรื่องปัญหาต่างๆครับ
ครับ คือซาชาแกบอกอย่างนี้ครับแกบอกว่าสิ่งที่ควรรู้คือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ชาโดว์
ครับ อืม
เป็นไพ่ที่
ด้านมืด
อ่าเป็นไพ่ด้านมืดเป็นไพ่เงามืด
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปคาดหวังว่าจะเจอไพ่
ครับ
โลกสวย ในไพ่สำรับนี้
อืม ครับ
นี่ผมยังไม่ได้ดูทุกใบนะ แต่ว่าแค่
เค้กอ่า
คุณซาชาเนี่ยแกบอกบอกไว้ตั้งแต่ต้นเลยว่ามันเป็นไพ่ชาโดว์เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า อ๋อ
มันจะบอกการเปิดยังไงครับถ้าอย่างนั้น
มันนั่นสิครับมันต้องทำใจเลยใช่ไหมเนี่ยว่าเข้าไปหยิบแต่ละใบเนี่ยมันอาจจะออกมาทางด้านที่โทนออกมาแบบไม่ค่อยดีอ่ะ
คือผมคิดว่ามันจะเป็นลักษณะว่าเวลาเราอยากได้
ครับ ได้ภาพร่าเริง
อ๋อ
ภาพแจ่มใส
ก็ไม่ไม่ใช่
ภาพร่ำรวยพวกเนี้ย
ไม่ใช่ชนนี้ไม่ใช่นี้
มันอะเออใช่ไหม
แต่ว่ามันมีบางอารมณ์ที่เราอยากที่จะไป
เออ
แกะรอยหรือว่าอยากไปสืบหรืออยากไปค้นพบอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกมันค้างคาในใจเนี่ยเออไพ่ชุดนี้น่าจะช่วยได้นะครับ
อืม มัน
แล้วก็ไอเดียมันคือเป็นแม่มดครับเธอบอกชัดเจนว่าคือแม่มดเข้าไปในป่าไม่ใช่พ่อมด
อืม
นั้นตัวเอกของไพ่สำรับนี้เป็นแม่มดสาวนะครับเพราะว่า
ครับ มัน
คนวาดคนออกแบบคุณซาชานี่ก็ ก็ก็เป็นผู้หญิงนะคุณอาเบเกลก็เป็นผู้หญิงนะครับ
อืม ครับ
อ่ะเรามาแกะกล่องดูข้างในดีกว่าครับ
ครับครับผมว่าน่าสนใจครับผมขอเป็นคนแกะเลยละครับ
ครับ
ครับนี่นะครับอันนี้นี่คล้ายๆกับไพ่หนึ่งเหรียญเพราะว่ามันมีรั้วด้วยนะครับแต่มันไม่ใช่เหรียญนะมันกลายเป็น
อ่า ครับผม
เหมือนดวงจันทร์
เหมือนพระจันทร์
เหมือนลูกแก้ว
ครับ
นะครับมากกว่า
แต่ว่าก็ยังมี
ครับ
ดาวห้าแฉกที่เป็นสัญลักษณ์ของของ
อ่าของไพ่เหรียญ
ดาว อ่าของไพ่เหรียญ
ครับ
ดาวห้าแฉกก็คือ ดาวศุกร์ด้วยนะครับเพราะว่าวงรอบวงโคจรของดาวศุกร์เนี่ยในรอบแปดปีเนี่ยโคจรครบพบจะกลายเป็นดาวห้าแฉกนะครับ
อ่าครับผม ครับ
ก็เลยเป็นสัญลักษณ์ของเงินนะครับ
ครับ
อ่ะมาดูดีกว่าครับมีอะไรบ้างครับ
อ่าครับนี่แล้วมันมีให้ดึงครับให้ดึงครับอ่าครับ
เราก็จะมาดูที่หนังสือนะครับ
ครับ
หนังสือก็หน้าตาจะเป็นไพ่ The Fool นะผมว่า
เออเมื่อกี้นี้หยิบหยิบก็หนักๆนะ
ครับ
หนักกว่าปกติเลยหนังสือเล่มเนี้ย
หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่กระดาษปอนครับเป็นกระดาษอาร์ตนะครับพิมพ์สีพิมพ์สีสีทั้งเล่มนะครับความหนาทั้งหมดเนี่ยสามร้อยเขาบอกว่า
ฮะ เท่าไหร่
เดี๋ยวนะ สามร้อยสี่หน้านะครับ
สามร้อยสี่หน้า
สามร้อยสี่หน้านะครับ
ภาพสีครับสวยมาก
เพราะฉะนั้นมันจะไม่เหมือนกับไพ่ทั่วไปที่เราซื้อนะปกติไพ่ทั่วไปเราจะได้เป็นเป็น
นะครับ ครับ อืม
booklet ที่เป็นกระดาษปอนสีขาวๆพิมพ์ขาวดำแล้วก็มีแต่ตัวหนังสือแต่อันเนี้ยจะเป็นหนังสือที่มีภาพสีแล้วก็
เล่มเล็กๆเออครับ ครับ
ส่วนหน้าไพ่ส่วนหน้าไพ่สมมติตัวอย่างนะส่วนหน้าไพ่เราหยิบไพ่
เออเออเออครับ
อ่าเก้า เก้าถ้วยนะครับเก้าถ้วยเขาเอาภาพวาดเนี่ยทั้งภาพใส่เข้ามาเลย
อืมเขาไม่ใช่ว่าเป็นภาพเล็กๆเอ่ออยู่ตรงกลางไม่ใช่นะ
นะครับ คือถ้าเป็นตัวหน้าหน้าไพ่ที่จะมีเลขเก้าอันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งตัวหน้าไพ่จริงๆเดี๋ยวจะดูว่ามันมันจะต่างกันนิดหน่อยอันนี้เป็นภาพเต็มๆที่ศิลปินวาดออกมาที่ใช้มาทำมาใส่ในไพ่นะครับ
ทั้งภาพเลย ครับ ครับ มันเป็นยังไง ครับ
ก็พูดง่ายๆคือซื้อชุดนี้ได้กล่องกระดาษดีๆนะครับได้หนังสือสีสีความหนาสามร้อยสี่หน้า
ครับ โอ้หนังสือแบบนี้ห้าร้อยก็น่าจะ
ครับ
เอ่อ ราคาแพงครับหนังสือแบบนี้ นะครับ แม่อยากทำแบบนี้จังเลย
เราก็จะมาแกะ
ครับ
ตัวตัวไพ่กันนะครับ
ครับผมก็ไปหา ตะแนวต้องมีคัตเตอร์
คือ อันนี้เนี่ยมันมาเป็นยังไม่ได้แกะครับยังไม่ได้แกะแกะตัวตัวซีลมาเลยนะครับที่ผมบอกเมื่อกี้ให้ดูตัวอย่างนะครับอ่าอันนี้นะครับ
ครับ
ตัว หนังสือเนี่ยจะเป็นให้รูปเต็มมาเลยแต่ว่าเวลาอยู่ในหน้าไพ่เนี่ยมันจะมีกรอบนอกนิดหนึ่งนะครับภาพจะย่อลงมาแล้วจะมีเลขศูนย์แล้วก็คำว่า
อืม
full นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาให้ให้ข้อมูลที่เป็นภาพเต็มๆอยู่ในหนังสือด้วยนะครับ
อืม
นะครับ
ครับครับ
เรามาแกะกล่องต่อครับ
หลัง หลังไพ่ก็สวยนะครับนี่นะครับ เออมีตัว
เขียนว่าอะไรวะ
มีตัว D ตัว M
ตัวดี
ตัว D ตัว M
ไม่ Dark Wood Dark Wood
ครับ Dark เอ่อโอเค
Dark Wood แต่ว่า
Dark Wood เออเข้าใจอย่างนี้ Dark Wood
ใช่ครับ
อันนี้พอพลิกขึ้นมาก็ Dark Wood โอเคโอเค
Dark Wood ครับ
ครับเออผมก็นะโชคดีนะครับผมอยู่ใกล้กับคนที่เก่งภาษาอังกฤษนะครับผมเคยคุยกับฝรั่งแล้วฝรั่งก็หลงทางผมไม่เขาไม่น่าหลงทางแล้วมาปรึกษาผมเลย
ครับ
นะครับ
อ่านี่ก็ลักษณะของไพ่นะครับ
ครับ
ไพ่ชุดนี้เนี่ยออกแบบในในสไตล์ของ Rider Waite Smith นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างของของไพ่ถ้าเราคุ้นเคยกับไพ่ Rider Waite อยู่แล้วเนี่ยมันก็จะใช้งานได้ได้สะดวกนะครับอ่ะเดี๋ยวดูให้อาจารย์กามลมากรีดไพ่จับสัมผัสไพ่ดีกว่าครับ
อืม ครับ ผม ครับ ผมต้องสัมผัสไพ่ก่อนเพราะเพราะเวลาจะเราจะใช้ไพ่จริงๆเนี่ยเราดูว่าขอบขอบเนี่ยมันมีมันมีจุดของการตัดไพ่ที่มันเป็นติ่งออกมาไหม
ครับ ครับ
นะครับเนี่ยไม่มีครับเป็นว่าโอเคเลยนะครับแล้ว ที่เหลือเนี่ยเราต้องลองกรีดไพ่ดูเพราะว่าถ้าเรากรีดไพ่แล้วเนี่ยมันไม่กรีดแล้วไม่สวยเนี่ย
อ๋อ ครับ
นะครับแปลว่าระบบการพิมพ์ไพ่เนี่ยไม่ค่อยดี นะครับ
แต่นี่เขาเป็นแบบเคลือบเคลือบมันเนาะหรือเคลือบมันหรือเคลือบด้านเนี่ย
ครับเคลือบมันครับเคลือบมัน เคลือบมันครับเคลือบมันแบบนี้เคลือบมัน
อ่าพอเคลือบมันเนี่ย
ครับแต่ว่าเขาไม่เคลือบมันแบบมันมากไง
ครับ
ครับ นะเพราะฉะนั้น นี่กรีดสวยนะครับแล้วเวลากรีดแล้วนะครับเราจะเห็นว่าภาพข้างหลังมันเนี่ยมันเรียงเนี่ยเขาทำโทนสีสวยมาก
ครับ
ครับโทนสีสวยมากอันนี้นะครับ
คราวนี้เราจะรีวิวด้วยการสุ่มครับ
เออ ดู ดูเคร่งขรึม
คือ ผมเคยไปนั่งอ่าน
ครับ
กฎเขานะเวลาไปดูพวกพวกสำนักพิมพ์เมืองนอกที่เราเขาทำไพ่เนี่ยเขาจะมีกฎว่าเราไม่สามารถรีวิวไพ่
ครับ
โดยใช้เปิดไพ่ทั้งเจ็ดสิบแปดใบได้นะ
เออ
เขาบอกว่า
มันก็สมควรอย่างนั้นแหละครับ
ไม่งั้น
เพราะว่าเอ่อพอรีวิวทั้งหมดอย่างเงี้ยนะครับมันก็กลายเป็นว่า เวลาขายมันก็เนาะบางทีคนบางคนชอบจับผิดอ่ะ
ครับ
มันก็ไม่ชอบใบเดียวมันไม่เอาหมดเลยเนี่ยน่าเกลียด
จริงๆเขาให้รีวิวได้ถึงประมาณสักยี่สิบกว่าใบครับ แต่เรา
ครับ
ไม่ถึงดีกว่า เอาเอาสุ่มแล้วกันครับ
ครับ
สมมุติอาจารย์กามลหยิบสุ่มขึ้นมาดีกว่าครับ
ดีครับ ครับเอ่อสุ่มนะครับอืม สุ่มใบนี้ก็แล้วกันนี่นะครับ โอ้นะครับได้เป็นสองเหรียญเลยผมไม่น่าหยิบได้ใบนี้เลย <laughs> นะครับเออสองเหรียญสองเหรียญ
วางก่อนครับโชว์โชว์โชว์
อ่าโชว์สวยครับเป็นภาพคล้ายๆช่วงฮาโลวีนเนี่ย
นะครับ
ครับเนี่ยฮาโลวีนช่วง
ครับ นี่ผมเปิดดูได้เนาะ
เอ่อ ผมนึกถึงแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะเนี่ย ไอ้ที่ต้นไม้ที่มันต้นเวลาที่แฮร์รี่พอตเตอร์เข้าไปมันมีป่าหนึ่งอยู่ข้างๆโรงเรียน
ผมคิดถึง Lord of the Ring
ครับ ครับ อืมอืม
ต้นไม้ที่เป็นเผ่าพันธุ์ที่ที่แข็งแรงที่ที่ที่น่ากลัวมากอยู่อันนึง
ครับ ครับเป็นสองเหรียญนะครับหน้าตามันนี่นะครับ
ผมลองเปิดดูว่าสองเหรียญของเขาเนี่ย
เอ่อน่ากลัวเศร้าหมอง
เขาให้คำอธิบายอะไรบ้างนะครับ
ครับสองเหรียญครับ อ่า เลย
อ่ะนี่หนึ่งเหรียญ
ครับอ่านี่แหละสองเหรียญ
สองเหรียญนะครับ
ครับ
ลักษณะหน้าตาของในหนังสือนะครับ
ครับเทียบอืมเทียบเทียบเทียบ
อ่ะก็จะมีเทียบนะครับ
ครับนี่นะครับอ่ะ
โอเคครับ
ครับ
สองเหรียญก็ choice เขาใช้คำอธิบายว่ามันคือทางเลือกครับ
ครับ
อ่าความหมายก็จะพูดถึงการตัดสินใจการเลือกนะครับ การเลือกว่า เอ่ออะไรนะ มีทางเลือกเกิดขึ้น มีต้องตัดสินใจแล้วอะไรเนี่ยครับ ก็
อ๋อก็เหมือนกับจะเอาจะเอาอ่าลูกแก้วอันไหนนะครับ
อาจจะเอาเหรียญอันไหนนะครับ
อ่าจะเอาเหรียญอันไหนครับ
ครับแล้วก็ในแง่ด้านด้าน shadow ด้านเงามืดเนี่ยเขาบอกว่าความเป็นคู่มามันเป็นทั้ง
ครับ
พรนะ แล้วมันก็เป็นทั้งคำสาปด้วยนะครับ มันเป็นธรรมชาติที่เราต้องดูทั้งสองด้าน ไม่ใช่ว่ามีแต่ด้านดี
อ่า ครับครับ
นะครับ เขาก็บอกว่า เนี่ยก็คืออะไรนะ ให้อย่าไปอย่าไปแบบ จริงจังมากจนกระทั่งคือปล่อยสบายๆบ้างให้เราสามารถ คือบางครั้งเราไม่รู้ทุกอย่างนะครับ การตัดสินใจบางครั้งโดยโดยที่ยังไม่รู้เนี่ยก็ยังเป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะครับ
อ่า
ไม่จำเป็นต้องรอให้ชัดเจนทั้งหมดนะครับ
เออครับ
ก็เป็นคำอธิบายในหนังสือนะครับ
ครับอ่าผมเอาใบนี้มั่งคราวนี้อ่ากงล้อเลย Wheel of Fortune นี่ครับ
นะครับ อ่า Wheel of Fortune
ครับ Wheel of Fortune ครับ
ครับ Wheel of Fortune ปกติก็จะเป็นไพ่ที่ที่ดีที่อยากได้กันนะครับไพ่หมายเลขสิบในไพ่เมเจอร์
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
เอ่อมีสัญลักษณ์สี่มุมนะครับ รอบนี้ครับ
แต่ดีนะไม่มีสฟิงค์อ่ะ ครับเพราะฉะนั้นความตายไม่เกิดนะ
อ่าครับ
เออถ้าสฟิงค์นี่แบบเอ่อของ Rider Waite Smith เนี่ยมันมีสฟิงค์ด้วยนะครับมันก็พลาดก็ตายได้
ครับ ครับ
นะครับอันนี้เป็นเรื่องของมันคล้ายๆกระสวยปั่นปั่นด้ายนะครับ
ครับ
ครับ
คราวนี้ตัวสัญลักษณ์มันต่างจากไพ่ไรเดอร์เวทปกติไหมครับมุม
ครับ ก็มีทั้งสี่เหมือนกันอ่านหนังสือ
น่าจะเป็นมังกร
อ่านหนังสือเหมือนกันแต่มังกรเนี่ยมังมังกรตัวแดงๆที่มันนอนอยู่เนี่ยครับมันขี้เกียจขี้เกียจยังไงก็ไม่รู้นะ
โอ้
คือมันล่าเริงมันเฮฮามันไม่เหมือนกับสฟิงค์ที่มันหน้าตาถมึงทึงคอยถือดาบคอยแทงคนที่ขึ้นมานะครับ
ครับ ครับ
ครับด้วยครับเพราะนั้นถ้าเป็นผมเนี่ยผมรู้สึกว่ากงล้อนี้มันมันเป็นมิตรนะ
ในรูป ครับ
แล้วมันก็น่าจะออกไปทางลักษณะมีโชค
ครับ
นะครับเออ
อ่ะลองดูอีกสักสองใบด้วยกันครับ
ครับ ได้ครับได้ สองใบนะครับ อู้นะครับผมได้ Devil นี่ไพ่ Devil นะครับตัว ซาตานนี่มันแปลกๆนะครับ
ครับ
ครับ แต่ภาพวาดสวยนะครับประทับใจจัง
ไพ่ Devil รอบนี้ปกติถ้าเป็น Rider Waite ก็จะเป็นผู้ชายผู้หญิงยืนโดนล่ามโซ่นะครับแต่อันนี้จะเป็น
ครับ
ดูไม่ออกว่าเป็นผู้ชายผู้หญิง
ครับ
นะครับแต่ว่าน่าจะเป็นให้ผมเดาอ่ะผมเดาเป็นผู้หญิงก่อน
เออผมว่าเด็กผู้หญิง
ครับ
อ่าใช้คำว่าเด็กเด็กผู้หญิง
แต่ว่าคนที่โดนล่ามโซ่ตอนนี้กลับกลายเป็นตัว Devil นะครับที่โดนล่ามโซ่แสดง
ครับ ผมเห็นภาพนี้แล้วผมนึกถึงเรื่องการต่อสู้มากกว่านะครับ เป็นการต่อสู้ที่ที่เด็กผู้หญิงสู้กับซาตาน สู้กับ Devil นะครับมันไม่เหมือนกับ Devil ที่ที่เป็นไรเดอร์เวทสมิธซึ่งมันกลายเป็นว่าเด็กผู้หญิงคนผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเป็นทาสของซาตาน
ครับ
แต่นี่คือกำลังสู้กับซาตาน
ครับ
นะครับไม่ได้ยอมแพ้
ครับ
นะครับเออ
เพราะว่า ผู้หญิงเนี่ยคนเด็กคนเนี้ยน่าจะเป็นเด็กเนี่ยหรือว่าคนรุ่นหนุ่มสาวเนี่ยถือกระบี่อยู่ในมือนะครับ
ครับ ครับ ครับ
มีกระบี่อยู่ในมือพร้อมที่จะต่อสู้กับ
เนี่ย
Devil ตัว Devil เองเนี่ยกลายเป็นถูกล่ามโซ่นะแสดงว่า
ครับ
มันก็ไม่ได้ดูร้ายมากนะถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมรู้สึกผมนะ
ก็ใช่ไง Devil Devil ของ Rider Waite Smith เนี่ยก็คือการถูกผูกมัดเอาไว้ความลุ่มหลงงมงายก็เลยกลายเป็นทาสของซาตาน
ครับ
แต่นี้ไม่ยอมเป็นทาส
ครับ
ฉันต้องชนะให้ได้นะครับพร้อมจะสู้นะครับเออ
ลองดูครับลองดู
ครับ
นี่หยิบมาสามใบเป็น major ซะสองใบ
มานะครับคราวนี้อีกสักใบนะครับนี่สวยด้วย Queen of Wands นะครับ
ราชินีไม้เท้านะครับ
ครับราชีเมเท้าครับ
เดี๋ยวนะ
ไฟ
นะครับ
ลุก นะครับ
คราวนี้ไม้เท้าของของซาชาเนี่ยไม่ได้เป็นไม้คทาถือแบบสูงๆกันใหญ่ๆแบบที่เราเห็นใน
ครับ ครับ
Rider Waite นะไม้ไม้เท้าเนี่ยกลายเป็นไม้กายสิทธิ์นะ
อ่า อ่าไม้กายสิทธิ์ที่เราเห็นอยู่ในแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ
ลองให้ดูชัดๆนะครับ ครับ
ครับ เนี่ยน่าจะทำจากเอ่อเขานกเขาของฟีนิกซ์นะ นะครับ หรือ
เมื่อกี้เราตั้งคำถามกันว่าไพ่สำรับ Dark Wood Tarot เนี่ยออกแบบโดยผู้หญิงทั้งหมดเนี่ยเป็นแม่มดเป็นส่วนใหญ่เนี่ยมีใบไหนบ้างที่มีผู้ชาย
ครับ
แล้วเราก็เปิดหากันค่อนข้าง
ครับ
ไม่ง่ายครับเราพบว่าแต่ที่ต้องเป็นผู้ชายแน่ๆต้องเป็นไพ่คิงครับไพ่ราชา
ครับ อ่าไพ่ราชาต้องเป็นผู้ชายแน่ๆ
ครับ
ครับ
ไพ่ราชาต้องเป็นผู้ชายแน่ๆครับ
เพราะนั้นอย่างน้อยต้องมีสี่ใบ
ครับ
ครับราชาถ้วยราชาดาบราชาเหรียญ
แล้วก็อัศวินด้วยครับ
อ่าครับ
ไพ่อัศวินก็เป็น
ผู้ชายใช่ไหม
อัศวินผู้ชายครับ
อืม
อัศวินเป็นผู้ชายเราจะสุ่มหยิบยังไงดีเจอไพ่อัศวินเจอมาก็เจอแต่
ครับ นั่นน่ะสิครับ
ต้องฝั่งนู้นต้องฝั่งนู้น
ครับผมก็นี่นี่ราชาเห็นไหมนี่นี่ไพ่ราชา ครับราชาไม้เท้าครับ ก็เป็นไพ่ของผู้ชายนะครับ ไม่น่าเชื่อนะขนาดนี่ไงนี่ไงอัศวินอัศวิน
ครับ
อัศวินถ้วย
เนี่ยอัศวินไม้เท้า
อ่า นี่เห็นไหมครับเป็นไพ่เป็นผู้ชายอยู่
แต่ก็ไม่เหมือนผู้ชายนะผมว่าน่าจะอย่างนี้หูมันเป็นเอลฟ์อะ
นะครับ เออมันเป็นเอวอ่ะ
ไม่ไม่ได้เป็นมนุษย์นะเป็นเผ่าพันธุ์เอลฟ์นะครับ
ครับ ครับนี่นี่นี่อันนี้ก็เหมือนอันนี้เนี่ยหูโอเคหน่อย
ครับ
ครับ
อันนี้ไพ่
อ่า
สี่ดาบ
สี่ดาบนะ
นะครับ
ครับ หูโอเคหน่อยนะครับนี่นี่อันนี้หูมันก็แหลมอยู่ดีอ่ะ
ครับ
เพราะว่าเป็นพวกนี้เป็นพวกในเทพนิยายไงครับ ครับเนี่ย
อ่ะ
พวกอยู่ในเทพนิยายแต่สวยสวย
สรุปดีกว่าครับสรุปดีกว่า
ครับสรุปคืออยากได้ครับอยากได้ครับครับ
<laughs> ก็ถือว่าเป็น ไพ่ชุดนี้ค่อนข้างแพงนะครับราคาตั้งต้นก็ที่เมืองนอกก็ สามสิบสองเหรียญนะครับ
ครับ
สามสิบสองดอลลาร์สหรัฐก็จะแพงกว่าไพ่ทั่วๆไปนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าเพราะอะไรบ้างแหละแต่ว่าโดยคุณภาพแล้วก็คุ้มค่านะเพราะว่าโดยกล่องที่เขาเอามาให้นะครับหนังสือที่เป็นพิมพ์สีสีอย่างดีนะครับ
มันเป็นของชาชาด้วยแหละซาชานี่เขา
อ่า เขาดังครับ
เขาดังเพราะฉะนั้นเขาแล้วเขาดันไปจับมือกับศิลปินดังอีกต่างหาก
ครับ
นะครับ
แล้วก็
นะครับ
ตัวไพ่ก็หลังไพ่ก็ก็ก็สวยนะครับ
เนื้อกระดาษดี
เนื้อกระดาษดีนะครับ
นะครับเนื้อกระดาษดี
ก็
คุณภาพเรียกว่า
ที่
โอเคเลยล่ะครับ
ที่จริงเขาเคลือบมันแต่ว่าดูสภาพแล้วก็ไม่น่าจะสะท้อนเท่าไหร่
ก็นี่แหละครับเขาเคลือบมันประเภทว่าเอาแบบพอดีพอดีอะ
ครับ
ครับ อันนี้น่าสนใจนะครับ
ก็
เรามีขายไหมเนี่ย
มีขายครับมีขาย
มีเยอะไหม
ไม่เยอะครับสั่งมาจำนวนจำกัดครับอ่าก็
ครับ ครับ
ตอนต่อไปนี้ไพ่ที่เราจะรีวิวกันจะเป็นไพ่ที่ มีจำหน่ายที่ที่เพจคนมองฟ้านะครับติดต่อที่เพจคนมองฟ้าได้หรือว่าที่เว็บไซต์ขายหนังสือแล้วก็ขายไพ่ของทางสำนักพิมพ์ลิฟริชซึ่งเป็นสำนักพิมพ์ อะไรนะพี่น้องกับทางคนมองฟ้านะครับ
ครับเพราะนั้นชุดนี้ชุด Dark Wood Tarot เป็นชุดที่ มีความหมายใกล้เคียงกับ Rider Waite นะครับอิงอิง
ครับใช้โครงสร้างเดียวกับ Rider Waite เลยใช่ครับ
Rider Waite อ่าครับอิง Rider Waite
ครับ คนที่ถนัด Rider Waite แล้วก็อยากจะลองอะไรใหม่ๆก็ก็น่าสนใจครับก็จะมาทำความเข้าใจไม่ยากนักนะครับ
ครับผมครับ
โอเคอย่างนั้นก็
สวยงามครับน่า น่าซื้อน่าใช้นะครับฝากไว้ในอ้อมใจ
ครับ
นะครับ แต่ต้องเร็วหน่อยนะ
<laughs> ครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวหมด
ครับ
ครับ
โอเคครับงั้นวันนี้ก็ ตอนนี้ก็เท่านี้ก่อนอ๋อมีไพ่หนึ่งอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่ครับนี่ นี่เขาทำดีไงเขาทำกล่องดีไงครับ
โดนโดนหลอกก็เป็นไพ่อะ
ครับทำกล่องดีเขาก็เลยเอาเอาข้างในขนาดข้างในนี้ยังเป็นภาพของของหลังไพ่นะครับของหลังไพ่ให้สวยๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้น กล่องมีเอาไว้ก็เก็บไว้ด้วยนะครับ
ครับ
อ่า
โอเคครับ
ครับ สวย
อันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมา
รีวิว
รีวิวไพ่ชุดต่อไปกันต่อครับขอบคุณครับ
อ่า ครับผม